โรงเรียนบ้านหนองแวง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 91 หมู่ 4 บ้านหนองแวง ตำบลเมืองแฝก อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน จำนวนนักเรียนในปัจจุบันทั้งหมด 129 คน โดยมีนางสาวปิยพัฒน์สูงรำเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ได้ดำเนินการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนจัดการศึกษาให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล สืบสานเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านหนองแวง มีการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และความมั่นคงของชีวิต ตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข ยึดแนวปฏิบัติ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด และส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ร่วมกันพัฒนาการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ส่งผลให้โรงเรียนพัฒนาขึ้นตามลำดับ ซึ่งมีผลการดำเนินงานดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านหนองแวง มีการดำเนินงานด้านงานวิชาการ ตั้งแต่ต้นปีการศึกษา มีการประชุมวางแผนการปฏิบัติงาน โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 5 ปี แผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เหมาะสมกับบริบทสถานศึกษา มีหลักสูตรหน้าที่พลเมือง และหลักสูตรต้านทุจริต เป็นรายวิชาเพิ่มเติม บูรณาการการจัดการเรียนการสอน ระหว่าง บ้าน วัด ชุมชน มีระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย และยืดหยุ่น สอดคล้องกับตัวชี้วัด มีการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษสู่ความเป็นเลิศ พร้อมทั้งนำผลการเรียนไปพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ โดยจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ส่งเสริมให้ครูมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning มีการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ทุกชั้นเรียน โดยนักเรียนได้เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ และจัดกิจกรรมผ่านการทำโครงงานต่างๆ มีการฝึกคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ทั้งในระดับชั้นอนุบาลและประถมศึกษา ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะการเรียนรู้ และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ครูมีการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาที่ทันสมัยและหลากหลายมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ทุกชั้นเรียน มีระบบบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนห้องเรียนเป็นฐาน ด้วยนวัตกรรมที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียน และนำมาพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มีการจัดเก็บข้อมูลที่เป็นระบบ มีการส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรม เพื่อพัฒนาตนเอง และสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้อยู่เสมอ โรงเรียนมีโครงการนิเทศภายใน มีคำสั่งการนิเทศ และปฏิทินการนิเทศติดตามอย่างเป็นกัลยาณมิตร การจับคู่มิตรที่ปรึกษา มีการสังเกตการสอนและให้คำปรึกษา ร่วมแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการพัฒนาด้านการสอบ RT ระดับชั้นป.1 อยู่ในระดับดีขึ้น คิดเป็นคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 82.36 ด้านการสอบ NT ระดับชั้นป.3 มีคะแนนพัฒนาเพิ่มขึ้น คิดเป็นคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 62.81 และมีนักเรียนได้คะแนนสอบ NT ด้านการอ่านเต็ม 100 คะแนน จำนวน 1 คน ด้านที่ 2 การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาระยะ 5 ปี การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับภารกิจของโรงเรียน โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคี 4 ฝ่าย มีการอนุมัติและใช้จ่ายงบประมาณเป็นไปตามแผนการปฏิบัติ พัฒนาระบบการบริหารงานงบประมาณให้มีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล โปร่งใส ตรวจสอบได้ ให้ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ มีการกำกับติดตามตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และการรายงานการใช้งบประมาณต่อหน่วยงานต้นสังกัด มีกระบวนการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง การตรวจรับถูกต้อง ลงบัญชีวัสดุและทะเบียนคุมทรัพย์สิน และตรวจสอบพัสดุประจำปีที่เป็นปัจจุบัน ดำเนินการตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ ถูกต้องเป็นปัจจุบัน ตามระเบียบของทางราชการ โดยโรงเรียนได้ผ่านการประเมิน ITA ในระดับดีมาก มีการดำเนินการด้านอาหารเสริมนม และอาหารกลางวันให้กับนักเรียน ตามระเบียบโปรแกรม Thai School Lunch ให้นักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ที่สาธารณสุขกำหนด ด้านที่ 3 การบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีการจัดระบบบริหารงานบุคคล โดยจัดทำทะเบียนประวัติ ข้อมูลสารสนเทศที่ใช้ในการวางแผน และจัดทำอัตรากำลังข้าราชการครู ระบบ HRMS ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล DMC มีการจัดเก็บอย่างเป็นระบบครบถ้วน ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน และการจัดทำข้อมูลกำหนดการสอนของครู มีการส่งเสริมวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพแก่ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา เช่น โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC กับคณะครูทุกสัปดาห์ ดำเนินการด้านการบริหารบุคคลภายใต้กฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ผู้บริหารมีการนิเทศติดตาม โดยใช้รูปแบบการนิเทศ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา กัลยาณมิตร มีการจัดเก็บข้อมูลบุคลากรที่เป็นระบบ ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง และสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลให้ครูมีรูปแบบวิธีการ หรือเทคนิคการสอนที่ดี มีการประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน การสร้างขวัญกำลังใจ ยกย่องเชิดชู เพื่อให้บุคลากรมีความมั่นคง และก้าวหน้าในวิชาชีพ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีการบริหารงานทรัพยากรต่างๆ การจัดเตรียมความพร้อมด้านอาคารสถานที่ ให้เกิดความมั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย สะอาด และสวยงาม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ในโรงเรียน เช่น สวนหย่อม แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สนามเด็กเล่น ส่งเสริมให้ชุมชนและผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา มีการแก้ไขจุดเสี่ยงต่างๆ ในโรงเรียน มีกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ เพื่อดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง มีถังดับเพลิงทุกอาคารเรียน มีการติดตั้งระบบตัดไฟอัตโนมัติ มีการดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัย และการป้องกันภัยจากยาเสพติด รวมทั้งภัยคุกคามทุกรูปแบบ มีการจัดกิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด มีชมรม To be Number One เพื่อป้องกันเยาวชนให้ห่างไกลจากยาเสพติด และได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ตำรวจครูแด จากสถานีตำรวจภูธรทะเมนชัย และทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองครก มาฝึกอบรมให้ความรู้กับนักเรียน โรงเรียนมีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมแนะแนว และกิจกรรมเพื่อนที่ปรึกษา มีการเยี่ยมบ้าน จัดหาทุนการศึกษา เพื่อเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่อยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อป้องกันไม่ให้ออกจากระบบการศึกษา มีการจัดตั้ง Facebook ของโรงเรียน กลุ่มไลน์ห้องเรียนของครูนักเรียนผู้ปกครอง เพื่อสร้างเครือข่ายประสานงาน กิจกรรมและประชาสัมพันธ์ต่างๆ ของโรงเรียน จัดทำระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน มีการดำเนินการโครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข นวัตกรรมหรือวิธีปฏิบัติที่ดีของโรงเรียน Best Practice สอดคล้องกับนโยบายการศึกษา เรียนดีมีความสุข ดังนี้ นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้วยวิถีพอเพียง โดยใช้พอเพียงโมเดล โรงเรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โดยการพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับนักเรียน ในยุคการเรียนรู้แห่งศตวรรษที่ 21 ด้านทักษะอาชีพและการเรียนรู้ เพื่อช่วยแก้ปัญหาด้านคุณลักษณะที่ไม่พึงประสงค์ของผู้เรียน โดยจัดกิจกรรม 3 ด้านได้แก่ การแปรรูปอาหาร งานเกษตรผสมผสาน และงานประดิษฐ์ โรงเรียนได้จัดตั้งบริษัทสร้างการดี ได้จัดนิทรรศการและประกวดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ น้ำสมุนไพรมะม่วงหาวมะนาวโห่เพื่อสุขภาพ ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมลำดับที่ 4 ของประเทศ และพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์เป็นสบู่ AHA ได้รับการประกาศเป็นสินค้าโอท็อป รวมทั้งการประดิษฐ์ดอกไม้จากผ้า เพื่อนำผลิตภัณฑ์จากท้องถิ่นมาต่อยอด และการแปรรูปอาหารอื่น ๆ จำหน่ายและสร้างรายได้ให้กับผู้เรียน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากธนาคารออมสินจำนวน 100,000 บาท จัดทำโครงการอิ่มนี้เพื่อน้องในปี 2566 โดยการแปรรูปผลผลิตจากกล้วย ทำโดนัทผักหวานป่า ข้าวเกรียบผักหวานป่า การทำเกษตรอินทรีย์ปลูกผักตามฤดูกาล มีการเลี้ยงไก่ไข่ การทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทำปุ๋ยหมักจากใบไม้และหญ้าแห้ง ในปี 2567 โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนากับศูนย์มีชัยลำปลายมาศจัดกิจกรรมสวนเกษตรในโรงเรียน เพื่อสร้างทักษะอาชีพแก่ผู้เรียน และเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับชุมชน ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ด้านทักษะอาชีพและการเรียนรู้ มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน มุ่งมั่นในการทำงาน เห็นคุณค่าของอาชีพสุจริต นักเรียนนำความรู้และทักษะที่ได้ไปพัฒนาตนเอง สร้างงานอาชีพ สู่การมีงานทำในอนาคต รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง ผู้บริหารได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ครูผู้สอนได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้จำนวน 7 คน ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทของผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา การมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชน ร่วมกันพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้การศึกษาพัฒนาขึ้นตามลำดับ และส่งผลต่อผู้เรียนให้ได้รับการพัฒนาในทุกด้าน มีคุณภาพและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร มีทักษะชีวิตที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 และเป็นพลเมืองดีที่มีคุณภาพต่อไป